ฮีโร่ตัวจริง อดีตทหารผ่านศึกผู้ร่ำรวยด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ ได้ปฏิญาณไว้ว่าอายุไม่สำคัญ ถ้ายังเดินไหวก็จะเดินกวาดกวาดแล้วก็กวาดต่อไป
อาสาไปรบเวียดนามอธิษฐานจิตไว้ว่าถ้ารอดจากสงครามก็จะทำแต่ความดีเพื่อสังคม และที่มากวาดถนนก็เพราะอยากเห็นถนนเมืองไทยสะอาดจะได้น่าเดินน่าขับรถและมีความปลอดภัย เห็นเศษดินเศษหินอะไรลุงก็กวาดออกรถมอเตอร์ไซค์รถเก๋งมาทับเนี่ยจะกระเด็นใส่เข้าจะทำให้เกิดอุบัติเหตุ ลุงได้เข้าเฝ้าองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภาคภูมิใจมากเป็นเกียรติยศในวงตระกูลของเรา ตั้งใจที่จะทำความดีถวายพ่อหลวงท่านตลอดชีวิต สังคมนี้ต้องการคนทำความดีเยอะไม่ต้องมัวรอแค่ขับรถให้ดีไม่เป็นสาเหตุให้เกิดอุบัติเหตุก็ได้เป็นฮีโร่แล้วอย่าลืมสมัครกันเยอะๆนะ
ดูรายละเอียดและสมัครได้ที่
คุณขับรถดี คุณมีน้ำใจ คุณไม่ประมาท คุณก็เป็นฮีโร่ได้นะครับ